ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทั้งช่องตลาดนัดวัวออนไลน์และก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ผมบ้าวลุดครับพาพี่พาน้องครับมาเบิงมาเลือกเอางัวงามจากหนาคอกหนาฟาร์มอีกคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่พยุงฟาร์มเด้อพี่น้องสำหรับพิกัดนี้ครับพยุงฟาร์มครับบ้านโคกสูงครับตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อครับอยู่นี่เพิ่นมีงัวงามครับเขาออกประจำครับผมพี่น้องครับมีงัวงามให้พี่ให้น้องได้เลือกได้เบิ่งกันครับมื้อนี้ก็เห็นเป็นมีแม่คู่คมแม่ลูกครับแม่ลูกเทียบๆเลยพี่น้องแล้วก็แม่สาวเนาะครับเนาะแล้วก็มีแม่ทองใส่ใหญ่ๆเฟรมยักษ์ๆหนาๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้พี่ให้น้องนะครับเนาะมาฝากพี่ฝากน้องตอนพี่ตอนน้องนี่ครับส่วนในเรื่องของราคาเกษตรกรเขาจับต้องได้แน่นอนครับผมพี่น้องครับบ่เป็นการเสียเวลาครับผมพี่น้องครับเข้ามาแล้วจังได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อครับเด้อครับเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลยครับผมเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี บ้าวรุดนะครับเจ้าของช่องตลาดนัดงัวออนไลน์ แล้วก็สวัสดี FC ของช่องตลาดนัดงัวออนไลน์ และขาดไม่ได้สวัสดี FC ของพยุงฟาร์มครับ
ครับผม
แอนธนกิจฟาร์ม
ครับมื้อนี้
มืด
on tour ฝนกำลังมา
ทั่วคักทั่วฝนก็ตกแห้ง
ครับ
ดราม่าผู้หนึ่งก็ว่าอย่าเว้าหลายอธิบายหลายอย่าเว้าแห้งหลายผู้ใดคนว่าคือบ่เว้าอธิบายให้ฟังแน่บ่ชัดเจน
เออเอา
ผมสิไปแบบไว้เลยมื้อนี้เอา
ครับ เอาใจพี่น้องทุกผู้ทุกคน
มันเฮ็ดให้ผู้หนึ่งให้ถึกใจสุคนบ่ได้หรอกครับ
ครับผม
แต่บ้านเขาให้พ่อเฒ่าก็บ่ถึกใจเมีย อันนี้เกี่ยวเขาให้เมียผิดใจเมีย
เออ
มันบ่คือกันครับ
ครับ เอา
เอานี่เปิดเลยครับ
เบอร์แรกครับโบ้หลาย
แมน
ครับ
การประกัน
เอาจังหน่อยกันครับ
number one ครับ
ครับ number one
พยุงฟาร์มประกันอยู่ที่2 เดือน
ครับ
2 เดือนนี่คือระยะเวลาไม่ใช่สากลแต่ประกันสากลพวกขาทกขาถอน ผมประกันได้2 เดือน
ครับ
นะครับพวกสายบือบวมสายบือพาเขาไปเลี้ยงแล้วสายบือมันโป่งมันออก
ครับ
ผมประกัน แต่หางดอกเนี่ยสมมุติว่าพี่น้องเอาไปเลี้ยงได้ปี2 ปีแล้วมันออกสีขาว
ครับ
เอามาคืนผมได้ครับ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้เจตนาย่อมขาย
ครับ
แล้วหัวขาทกก็ไม่ได้เจตนาฉีดยาขายหรือกรอกยาขาย เพราะฉะนั้น
ครับ
ผมเลยกล้าประกัน2 เดือน
อ้าวนี่ครับ
ส่วนภายใน หลายๆคนหลายๆข้อก็สิบอกว่าบ่เห็นบ่รู้
ครับ
แต่บ่แม่นประกันว่าเสือกติดบ่ติด
ครับ
แต่ผมประกันว่ามดลูกบ่ออก
ครับ
ขันพี่น้องไปเบิ่งว่ามันมีห้อยเย็บ อยู่เครื่อง
ครับ
ให้หมอเบิ่งว่าโอ้ยมีห้อยหยิบตัวนี่หรือว่ามดลูกมันออกมันโพผมประกันไว้1 เดือน
ครับ
เปลี่ยนคืนแลกคืนได้ไม่มีไม่รับโทรศัพท์ไม่มีประวิงเวลา
ครับ
และไม่มีบ่ายเบี่ยงขันผมหูปั๊บทันทีผมรับผิดชอบ
จัดการให้ทันที
หัวบ่กินหญ้าผมประกันอาทิตย์หนึ่ง
ครับนี่พี่น้อง
หัวบ่หูหัวซนหัวต่ำหัวแขะจับบ่ได้บายบ่ได้ผมประกันให้อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนคืนได้ทันทีครับ
นี่ครับสบาย
บ่มีดอกว่าเงินไปใส่ธกสแล้วเจ้าใดผมเคลียร์ให้จบเลย
สบายใจได้
สบายใจได้ครับ
ครับเบอร์โทรครับ
0927170886 อีกเบอร์ 0621298031 นะครับ
ครับ เอานี่ครับ
มาเบิ่งแม่ลูกครับ
เบิ้งแม่ลูกบัดนี้พี่น้องครับผมเอา
ถือแพงพิจารณาด้วยครับเพราะว่า
ครับ
เขากับบ่รู้ว่าคำว่าถือว่าแพงผู้ลางคนว่าบัดมาซื้อข่อยคือถือแท้บ่ถือได้ว่าไม่หมันเจ้าเรียกอีก3 ปีมันก็เป็นหมันคือเก่าเมแต่ว่าเขาเป็นว่าแม่ลูกแม่มานั่นก็ธรรมดา
ครับ
นะครับ
เอาเบอร์แรกพี่น้องครับผม
แม่ลูกครับ ลูกแรก
ครับแม่ลูกแรกพี่น้องครับคู่นี้ครับแม่ลูก
ลูก 68แม่ผสมช็อกโกแลตครับ
นี่ครับลูกตัวเมียครับแดงเข้ม
ตัวนี้มีใบเด้อพี่น้องตัวนี้มีใบ
หนาอยู่ย่วยย่นเนื้อตัวลูกเพิ่น
แม่ 140บวก
ครับแม่ส้นสูง 140บวก
ลูกแรก
ลูกจักเดือนก่อนครับ
ลูกซี่ครับซี่ที่เขาหา
ลูก 4 เดือนครับแดงเข้มบักคักเด้อแดงเม็ดบักขามพี่น้องครับ
เงา นี่ครับ
อยู่ย่วยย่นเอา มึงดูลูกนี่
บาดนี้บ่หันเพิ่นว่า
ครับ
งัวมันสนคนบ่มันหายบ่จับคือเวลา
ครับ
ทายเป็นว่าจับให้เบิ่งแน่
ครับ
อันนี้ผมสิจับให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่ครับเราจับให้เบิ้งพี่น้องครับผมเอา
นี่
นี่ครับหัวหูเชื่องพี่น้องครับผมจับได้ใบได้เนาะครับเนาะมีลูกซื้อให้ลูกให้หลานหรือซื้อให้ผู้เฒ่านะครับ
ถ้ามันสนมันต่ำมันจับมันบายบ่ได้หรอกครับผมประกันไว้คันแคะจับบ่ได้บายบ่ได้
นี่ครับ
อาทิตย์หนึ่ง
นี่ครับ
คืนเงินเต็มจำนวนครับ
อ้าวนี่ครับเอาประกันแบบจุใจพี่น้องครับผมรับประกันแบบ
แม่นครับ
perform นะพี่น้องเด้ออยู่นี่
ใครผู้ใดตีน้มติง
ครับ
ก็บอกนะครับกับขวัญ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นตำหนิสำหรับผมเพราะผมไม่เคยไปตีซื้อว่าน้มติงจักเทีย
ครับ
ขันผู้ใดถือกะบอกผมก่อนผมจะได้ถ่ายรูปให้เบิ่ง
หางหลายหางดีนมเนี่ย
แม่นครับไอ้นมมันคือหมูนี่มันจะออกแค่20ตัวเพียง
<laughs> ครับเอาคู่นี้ครับ 2รุ่น3
เลิกๆแล้วนะ 39ครับ
39,000 บาทพี่น้องครับ
แม่นครับ
39,000นะครับเด้อคู่นี้
ส่งฟรี 100 โลครับ
ส่งฟรีให้100 กิโลครับผมพี่น้องครับ100 กิโลเมตรแรกส่งฟรีครับแม่ลูกลูกแม่ครับลูก KF68 4 เดือนครับแม่ผสมกับ
แม่นครับ
ช็อกโกแลตครับผม
แม่นครับ
นี่ครับ
แล้วพิเศษไปก็นั่นเพิ่นว่าได้ก็ซื้อบ่ต่อ
พิเศษ เอาจังไหน ว่าต่อ
ขันเมาเบิดเสียเบียร์ลังหนึ่งตีหน่อยสำหรับผม
นี่เป็นจังไหนบัดนี้
จัด
จัดเอาจัด
ซื้อหมดนี่บ่ต่อผมแถมงัวแม่นี่ให้แม่หนึ่งครับ
ใส่แม่ใด
นี่
นี่บ่
ย่างเพิ่นแม่นครับ
มันสั่งว่าเนี่ยเอาตั้งแต่เบอร์แรกเลยพี่น้องครับ
บ่เอาสิ
เอาจังไหน
ผมไม่ได้เว้าเล่นผมให้สองแม่นี่
สองแม่
ซื้อบ่ต่อผมหมดนี่
เหมือนนี่โอ้เหมือนทุกตัว
หมดทุกตัวนี่บ่ต่อนี่ผมให้สองแม่ครับ
เหมือนทุกตัวพี่น้องเหมือนทุกตัว เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวให้เพิ่มมาอีกสองแม่นี่พี่น้องครับผม
สองแม่นั่น
เอา
ซื้อบ่ต่อเด้
นี่ ครับบ่ต้องต่อไปเลยพี่น้องครับ
บ่ต้องต่อผมว่า 39กับ39ว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้น
เมา ครับเมาเหมือนคอกพี่น้องครับผม
บ่เอาดอกเบี้ยลังหนึ่ง
เอานี่เด้อครับเด้อ
บ่คุ้ม
ครับเบอร์แรกครับ 39,000 บาท
9,000 บาทส่งฟรีแล้วลูกครับ
ครับส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับอ่ะเบอร์ต่อไปครับเบอร์2พี่น้อง
เป็นแม่สาวท้องแรกครับ
สาวทองแรกใส่ไงเฟรมหยักเด้อบัดนี้พี่น้องครับผมมาเบิ้ง
155บวก
155 บวกนะครับเนาะ
ท้องแรก5 จะเข้า6 เดือนหนูช่วยพูด
อ่ะนี่ครับ ครับใส่ใหญ่ๆครับเฟรมใหญ่ๆ
นี่ครับ
หนาๆใส่ยาวๆหล่นๆเลยพี่น้องครับแม่นี่
รอดท้องได้ด้วยครับนี่
ครับว่าเป็นน้องสร้างผลแล้ววะครับเอารายละเอียดทอง6 เดือน
ท้อง6 เปียด
ครับทองกับ KF68 พี่น้องครับเบิ้งไถ่เบิ้งหลังครับกกหางเครื่องดำไถ่ลามเด้อพี่น้องครับพัวหางเป็นพุ่มเป็นพัวคอแข้งขาใหญ่หึบอ่ะนี่ครับ
แม่นครับ แล้ววันนี้แม่มันเนี่ยเพิ่นว่า31จักแมนว่าแมนเด้อเพิ่นว่า
ตัวแม่เพิ่น ครับ
ตัวแม่มันเพิ่นว่าแต่ว่าคำว่าเพิ่นว่าผมกับเบิ่งได้แค่กระดูกกับโครงสร้างมันซื่อเพราะว่ามันกะสิติดกระทบแน่แต่ว่ากระดูกใหญ่อยู่
ครับ นี่ครับ เอานี่ครับหูบ่เกินปากเด้พี่น้องครับบ่ได้เกินปากเด้พี่น้องครับเอาติด
แต่ว่าเฮากับบ่ฮู้ดอกเพราะว่าเฮาบ่มีใบเกิดมัน แม่น เฮาจะไปอ้างครับ
กระทบมาแน่แต่ว่ากับเป็นนั่นอยู่ดอกพี่น้องครับหูสั่นนี่พี่น้องเอานี่
ไง
ครับใหญ่หนาลำโตยาวครับเฟรมใหญ่พี่น้องครับแม่นี่ครับ
แบบนี้ผมบอกเลยครับลงน้ำนี่เหลียวบ่เห็น
ครับ
เพราะอย่างมันจม
ร้อยเท่าเดิมครับส้นสูงคน
155บวกครับ
55บวกเบิ้ล460ปุ่นดิพี่น้อง
ก็ 60แล้วผมก็160ด้วยนี่
เอานี่ครับ แดดกำลังมาครับแดดออกแน่บดเนี่ย
ไม่ครับสวยๆครับ ท้องแรก
ครับว่าไปเท่าไหร่
45ครับส่งฟรี100 โลครับ
45,000 บาทครับส่งฟรี100 กิโลเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ครับ45,000ครับส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกเด้อพี่น้องครับผู้ใดหาแม่ทองครับประกันท้องประกันตำหนิเนาะนี่ครับเอา <coughs> มาเบิ่งเอาครับผมพี่น้องครับ
ต่อมา
เอาจังไหนครับ
45ส่งฟรี100 โล
ครับ
45ส่งฟรีอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานครับผมพี่น้องครับ
จัดครับ
45,000ส่งฟรีทั่วอีสานเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ครับ ผู้ใดหาเนาะครับเนาะอยากได้ครับแม่ทองครับ สาวท้องแรกครับนี่เฟรมใหญ่ๆใส่ยักษ์ๆพี่น้องเห็นถามหากันเนาะครับเนาะมาเบิ่งเอานะครับคู่นี้นี่ครับ บัดนี้เบอร์ต่อไปครับ
เบอร์ต่อไปครับ
จังไหนครับบัดนี้
สาวท้องแรก5 เดือน
สาวท้องแรกหาเดือนคือกัน
แม่นครับ
ครับแม่นี่บอกได้เลยว่าสีนี่จัดจ้านอีหลีพี่น้องครับผม
ลูกช็อกโกแลตแม่เนี่ยเป็นช็อกโกแลตแต่ในท้องเป็น68
แม่ช็อกโกแลตครับลูก ในท้องนะครับ
68
เป็น KF68 ผสมกับ68ไว้เด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ครับท้องแล้วตรวจท้องไป
ตรวจแล้วเรียบร้อยประกันท้องครับ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยประกันท้อง
คันพี่น้องงัวแบบนี้คันว่าตรวจท้องพ่อเด้อเขาก็ว่างัวแม่มันบึ้ง
นี่ครับนี่ตรวจท้องให้แล้วพี่น้องครับท้องแล้วนะครับเนาะจักเดือนแล้วครับ
6 เดือนครับ5จะเข้า6 เดือน
หาจะเข้า6 เดือนพี่น้องแม่นี่แดงเข้มเม็ดสีนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องครับแดงใหม่ครับแดงเข้มบ่ครับ
เล็บแข้งเล็บขาดีนมดีครับ
ครับนี่
นมหน่อยๆงามๆครับนมเตปิ
อ่ะ
นี่ครับจับได้บาได้เบิร์ดครับนี่
นี่ครับ ครับงามครับโครงสร้างใหญ่ครับใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อเรื่องสีนี่บ่ต้องห่วงครับสีนี่ดีดีครับหูเชื่องจับได้ใบได้
เบิ้งผลท่วมหัวผม หูครับ ไอ้เชิงได้เอ้ยพ่อแม่ขี้ได้
<laughs>
<laughs> หูครับนี่หูขี้ได้ครับนี่เห็นบ่นี่
นี่แหละมันว่า
นี่ครับ
<laughs> ครับเฮ้ยเนาะฟ้าลงปากเรา <laughs>
เอา จัดไปครับ
ร้อย เท่าไหร่ก่อนส้นสูงกัน
150มันก็ขาดหรอกเอา145บวก
145บวกตีตำแห้งเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
ผมก็
จัดไป
ลงสนน้ำหน่อยละ ครับว่าเท่าไหร่
39ครับ
39,000 บาทพี่น้องครับ
แดงจนแสบตาครับ
39,000 โอ้แดงบักคักนี่พี่น้องครับแดงเข้มบักคักเบิ้งเอาผมให้เบิ้งแนวหลังในจังหน่อยเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นนะครับเนาะครับนี่เด้อครับกกหางเงี้ยเครื่องดำครับคอแข้งขาประกันท้องประกันตำนี่ครับเรื่องเม็ดสีนี่โอ้ฉ่ำเลยพี่น้องครับแดงโบดฉ่ำกีบหูดำเด้อพี่น้องเด้อครับเบอร์3นะครับเด้อเบอร์นี่ครับ
แม่นครับต่อไปเบอร์4ครับ
เอาเบอร์ต่อไปครับเบอร์4ครับบัดนี้
นี่
ครับเบอร์4นี่เป็น แม่ลูกบ่บัดนี้จังไง
แม่นครับแม่ลูกครับ
ครับแม่ลูกพี่น้องครับเอาฝนก็เริ่มลงเม็ดแน่พี่น้องเอาครับแม่ลูกลูกโตแม่ ครับ
แม่นครับ
ลูกจักเดือนแล้วครับ ลูกพ่อใด
ลูกนี่7 เดือนครับ
ลูก7 เดือน
สูง135
ครับ ส่วนสูง 135
แม่ผสมได้จะเข้าเดือนที่2ครับ ลูกเป็นลูกของสติงเลแม่ผสมช็อกโกแลต
นี่ครับ ลูกสาวสติงเรย์ SS 201
แม่ก็ 145เอา140บวก
ครับแม่ใส่140บวกครับ
ลูกแรก
ผสมกับช็อกโกแลตไว้เนาะ
หมกไง
ครับนี่ครับโครงสร้างใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อ
ไงทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
ครับ เป็นงัวลูกแรกพี่น้องครับงัวลูกแรก นี่ครับเอาขันท้องก็คือลูกที่2 ในท้องครับ
ลูกงามครับ
ลูกใหญ่ยาวหนา
ไงครับ
นี่ครับ อันนี้ก็ได้แดงดีแดงเข้มเด้อพี่น้องเด้อ ครับเอาเบิ่งเอานี่บัดเบิ่งยืนคู่กันครับ คู่นี้ครับแม่ลูกลูกแม่ครับ2ได้รุ่น3เนาะครับเนาะคู่นี้ครับ ปาไว้เท่าไหร่
บ้าไป35ครับ
35,000พี่น้องครับเอา35,000เด้อครับเด้อครับ เหลียวเบื้องหน้าเราเป็นจังไง 35,000
เอา 35,000ผมเห็นเป็นห้องอยู่ในตลาดนะ
นี่ครับ35,000ก็คุ้มแล้วพี่น้องครับบ่ขาดตัวลูก
แค่นี้ก็บ่ขาดหรอกครับ บ่ขาด
ตัวลูกนี่เท่าเด้อ
เพราะว่าอย่างเป็นห้องจะได้ก็35ครับ
ครับ ลูกนี่ใหญ่แห้งหนาแห้งพี่น้องครับผมเอา
แต่ว่ามันก็สิตั้งตลาดหยัง
ครับ เออ
ตั้งหมองประกัน และที่สำคัญไปก็นั่น
เออ ครับ
พิเศษ29ครับ
29,000พี่น้องครับพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ29,000 บาทนะครับเนาะเอานี่ครับ มาเอาเด้อพี่น้องครับ
เอาผมมาเอาผมมา
คู่นี้ครับ
เอาผมมาเอาผมมากั้ง
29,000ครับ <laughs> ครับผมอ้าวฝนเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นพี่น้องครับลงเม็ด
ถ้าได้ผลเลยปิดดูก่อนก็ได้
เอาเบอร์ต่อไปครับผมพี่น้องครับเมื่อกี้ฝนลงเม็ดครับบานี่เบอร์หาเนาะครับผม
เบอร์ 5ครับ แม่นครับ
บานี่เป็นชุดคู่แม่ลูกคือกัน
แม่นครับ
ครับแม่ลูกลู
อันนี้ลูกสอง
กที่สอง
ลูกแรกขายไปแล้วมื้อเช้า
ครับลูกแรกขายไปแล้วพนะพี่น้องครับผม
บัดนี้เหลือแม่ลูกตัวแม่แล้วก็แม่ก็เซิงเลยนะครับ
แม่นี่ก็ผสมให้แล้วครับ
แม่นผสมในเดือนกว่าอันนี้ลูกช็อกโกแลต
จั กเดือนแล้วครับนี่ช็อกโกแลตนี่
แม่นแม่ผสมพริกแดงก็อยู่ประมาณ5
ครับ
เดือนครับ
5 เดือนแม่ผสมพริกแดงไว้พี่น้องครับแม่ผสมเราจักเดือน
แม่ผสมได้ที่เขาเดือนที่2ครับงอเป็นงอพานครับบ่ได้วางงอทองดอกเป็นงอพานเป็นรุ่นเรา
จะเข้า ครับ อันนี้ครับ2รุ่น 3 เลยพี่น้องแต่ว่าลูกนี่แดงดีพี่น้องครับผมอันนี้ครับเอาแดงเข้มบักคักเลยฉ่ำๆเลยล่ะครับตัวนี้ครับโบดฉ่ำเลยครับครบเครื่องเลยล่ะครับเอามันถึกฝนน้อยนิดนึงพี่น้องครับ
ขับมันขึ้นกับเซิงไหม แม่นครับ แม่นครับอย่าว่าไปฉีดน้ำขายประกาศขายด้วยครับอันนี้มันถือฝน
ครับฝนลงเม็ดพี่น้องครับผมว่าหันครับ
แต่ว่าขันตัวนี้บ่แดงเอาฟรีไปเลยนี่
ครับ อันนี้แม่ส้นสูงประมาณ
กับประมาณ140
140ครับคู่นี้เด้อพี่น้องเด้อครับ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกแม่ครับแม่กับโบดฉ่ำครับผมโบด เลิกเลยล่ะพี่น้องครับผมครบเครื่องเลยครับ
แม่นครับ
คู่นี้ว่าจังไดบัดนี้
29ครับ
29,000 บาทพี่น้องครับ29,000เด้อครับเด้อแม่ลูกลูกแม่
29,000ส่งฟรีอีสาน
ส่งฟรีทั่วอีสานครับนี่ครับ
แม่นครับ
ผู้ใดอยากได้นะครับเนาะเบอร์
แต่
5มีแต่อีก
ส่งฟรีอีสานนะครับ
เออ
สาวเก่าส่งฟรีอีสาน
เออ
แต่
ครับแต่จังไหนครับ
สาวหาออกเราเองครับ
สาวหาออกค่ารถเองครับพี่น้องผู้ใดอยุคใกล้พี่น้องครับเอานี่ครับ25,000ออกค่ารถเอง29,000ส่งฟรีทั่วอีสานครับผมมีบริการให้ได้พี่น้องเด้อครับแม่ลูกลูกแม่ครับ2เอาไปรุ่น3นะครับคู่นี้ครับเบอร์ต่อไปครับ อ่ะ
ท้อง KF31ครับ
นี่ครับ แม่นี่ท้องKF31 พี่น้องครับ
ลูกที่สองครับ140บวก
นี่ครับเป็นท้องที่ใดก่อนท้องที่ 2ครับ
ท้องที่สองเบิ้งคมลึกคมหนาครับผมไง
นี่ครับ
แยกลูกออกไปแล้วครับ
โค้งสร้างกระดูกง่ายๆพี่น้องครับแม่นี่ครับ
นี่ครับหัวโลนครับนี่
ครับ ประกันท้องเนาะอันนี้เนาะ
การท้องครับ
ครับตรวจท้องแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ตรวจท้องแล้ว5-6 เดือนแล้ว
ครับ นี่ครับ
ครับแยกลูกครับเพื่อนนี่
ผู้ใดหาเด้อพี่น้องครับแม่ท้องเฟรมใหญ่ลำโตใหญ่ยาว
ไงครับ บึกงามครับนี่ลูกบักงามไหมครับแมงเสีย
ครับ ครับ
หนาตึบ
สูงเท่าไหร่ก่อนตัว
140บวก
140บวกไปหา
เพียงหูผม
40 45พี่น้องครับผม
แม่นครับเบิ้งหางเบิ้งขาเบิ้งหนังเบิ้ง
ครับ นี่
บัดนี้นี่พี่น้องถามว่าน้ำล้างไม่ได้ตั้งแต่นมถึงหน้าอกเห็นไหมครับงาม
ครับ ครับยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อครับยาวอยู่ย่นไปได้อีกครับผมพี่น้องครับอ่ะ
ลูกเพิ่นบักงามครับ แม่น
ตัวนี้ครับแม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อท้องที่2ครับ KF31 เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับแม่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
39ครับ
39,000 บาทพี่น้องครับอ่ะนี่เด้อครับเด้อ39,000คักใจไป
บ่ครับ
เออว่าคักใจเห็นเรื่องหนาพี่น้อง
35,000ครับ
35,000ครับผม
ส่งฟรีอีสาน
35,000 บาทส่งฟรีทั่วอีสาน ครับมีอีกบ่เอาอีกบ่
นี่
<laughs> ครับผม
เอาซะมันสิบ่ว้าว
เออบ่ว้าวเอาจังได
มันบ่คัก
เออ
บ่คักใจผมนี่แหละ
เอา ครับ
สาวเก่าออกเลยครับ
29,000ออกค่ารถเองพี่น้องครับ
แม่ครับม่านทองประกันทองนะครับหนาๆใหญ่ๆยุ่นๆตรงที่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอารถครับ นี่ครับบ่แม่นตัวน้อยดิพี่น้องครับอยากให้มาเบิ่งตัวจริงเมื่อกี้ฝนเพิ่นลงเม็ดเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็หนาเติบนะครับได้หยุดคลิปไทยไว้พี่น้องครับเอา นี่ครับมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อครับ29,000 บาทครับออกค่ารถเอง
เขาเลยครับ
ครับเบอร์6เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับผู้เราคนว่าจอยมันบ่ได้จอยได้อพี่น้องนี่งัว
ครับผม ครับ
เพียงแต่แชบมันบ่ทันได้เต็มครับบันไดสิเด้เพราะว่าหยังพ่อแม่ลูกเพิ่นแยกออกไปแต่มันท้อง
นี่ครับ ครับ เพิ่งแยกลูกไปเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นครับประมาณ5-6
ครับ
เดือน
นี่ครับผมพี่น้องครับ
ตรวจท้องแล้วลูกเทพ31นี่หนังย่อยๆเลยครับนี่
เอา ครับ
บึกจังซี่ครับพี่น้องลูกงาม
งามครับมื้อนี้มีแต่งัวงามครับแดงแดงทั้งพื้นที่พี่น้องครับผมอ่ะนี่ครับเต็มเต็มเลยพี่น้องครับมีแต่จุดดีๆครับคู่แม่ลูกกับงัวงาม
หมูนี่ก็เป็นงัวล้อทรงนะครับคอกว่างกำลังทรงอยู่ตอนนี้ครับลูกค้าเขามากันหลาย
ครับ ครับ ทางพี่ก็ติดจองแล้วครับ
แม่นครับลูกค้าเขามาเบิ่งอยู่ครับตอนนี้เต็ม
อันนี้เพิ่นก็กำลังเข้ามาเบิ่งพี่น้องครับเอาเหลือตัวใดอีกบ่เหมือดไป
นี่แม่สาวครับ
แม่สาวเหลือแม่สาวบ่นี่พี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ 7เอาแม่สาว
แม่สาวครับแม่สาว 11 12 เดือน
ครับ
135บวก
135บวกส่วนสูงครับแม่นี่ครับอายุ
นะ
11 12 เดือน
11 12 เดือนครับ
ครับอันนี้ลู
ลูกพี่แดงมีใบครับ
กพริกแดง นี่ครับมีใบมีหลอดมีเอกสารเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ ครับ เบิ่งเอาเด้อครับกับโครงสร้างครับใหญ่ยาวครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ครับผู้ใดหานะครับน้องแม่สาวครับ นี่ครับให้เบิ่งรอบตัวจังหน่อยพี่น้องครับผมเอาโครงสร้างดีครับในขอแข้งขาก็ดีตัวนี้ว่าเท่าไหร่
22ครับ
22,000 บาทพี่น้องครับ22,000เก็บหูดำครับ เครื่องดำกกหางอ่ะนี่ครับเบิ้งขอแข้งขาครับ
ส่งฟรี200โลครับ
ส่งฟรี200โลนี่ครับ22,000ส่งฟรี200โลแม่นว่าเอาจักหน่อยนะ
เอา19ครับ
19ครับผม
ออนไลน์
19,000 บาทพี่น้องอ่ะหมื่น
19ส่งฟรี100โลครับ
ส่งฟรี100กิโล
แต่
ต่อซอยได้บ่
ได้เอามาว่ามา
เอาจัก15จัก16ได้บ่
15 16
ไหวบ่ บ่คือดอกติเฮ็ดจังได
15 500ออกรถเองครับ
จัดไปครับผมพี่น้องครับ15,500ครับออกค่ารถเองเด้อพี่น้องเด้อครับคลิปนี้ครับบ่ได้นั่นดอกพี่น้องครับผมต่อซอยเลยผู้ใดอยากได้เฝ้าเลยเด้อครับเด้อครับผมเอานี่ครับที่เหลือขันมาแล้วขาดผมก็สิได้จกใส่ให้ละพี่น้อง
อะไรนี่ไม่นะครับฝนตกใส่
<laughs> เอานี่ครับต่อจนแล้วหนาล่าเป็นไดล่ะเป็นไดผมต่อลงเลิกบ่
หัว130บวกนะครับส้นสูง
เดครับจาก19ผมต่อลง15เป็นไดนี่ครับ เลิกบ่บัดนี้
15 500ขายออกรถเองครับ
นี่ครับออกค่ารถเองเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้เพิ่นถามว่าอยากแลกมีแลกเปลี่ยนบ่
ครับ
ผมเห็นในคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะบ่ว่าหลายๆช่อง
ครับ
YouTube
ครับ
เพิ่นแลกเปลี่ยนบ่ซื้อขายบ่ซื้อขายไม่เกิน100โลผมก็บ่ยากผมไปเบิ่งให้ได้
ครับ
คำว่าแลกเปลี่ยน ก็แลกเปลี่ยนนี่ก็ขับบ่สิเอางัวเอาควายบ่เปลี่ยนแต่แบ่ครับเพอเอามาหั่น ใต้ถิ่มครับแบ่
ครับผมอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้
ครับผม
บ่มีปัญหาครับ
เอา
อย่าลืมว่าถามว่าอยู่ไส
ครับ
พยุงฟาร์มอยู่ที่บ้านโคกสูงตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
เขาไป Google เกิดบอกลำโพงบอกเอาครับพิมพ์มาเป็น
ครับ
ไปพยุงฟาร์ม
ครับ
กดติ้งสิริก็สิบอกว่า พยุงฟาร์มจากกิโลกิโลสิบอกเลยครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมาน้ำเขาเลยครับเขาตัวว่าเป็นผมบอกเลยนอกจากพวกเจ้าสิลื่นสิริ
ครับ ครับ
นี่ครับพ่อจังได้กับพ่อครับ
เอา
มาหาพยุงได้แท้แน่นอน
ครับมื้อนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผมง้อออกง้อเขาตลอดผู้ใดตอนนี้เป็นง้อออเดอร์หลาย
ครับ ครับผม
เพราะว่าลูกค้าสั่งมาปรับโทรปรับเอาตัวนี้วิดีโอขอหาคนส่งเพราะว่าไง
ครับ
ถ้าบ่โอเค ไม่ต้องรับงัวไม่ปลอดภัยไม่ต้องรับวัว
ครับผม ครับ
ครับเป็นรถรับจ้างบ่แม่นรถของพยุงฟาร์มนะครับเพิ่นมารับจ้างเฮาก็จ้างเพิ่นกิโล15 บาท
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องสนใจนะครับพยุงส่ง VIP อย่างเดียวนะครับ มีอีหยังก็โทรสอบถามก็ได้อันใดที่มันบ่ถือว่าแม่นว่าควรเว้าผิดไปก็ขออภัยนะครับการแต่งตัวหรือมันสิบ่สุภาพเพราะมันฝนตกอยู่
ครับ
ยากน้ำเทิงเกี่ยวหญ้าเทิงหาใส่เงียบครับตอนนี้มันหลายแนว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณครับพี่น้อง FC ที่ติดตามทุกๆผู้ทุกคนนะครับแล้วก็ที่ติดตามอย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง
ครับ
ในช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชัน
ครับผม
และพิเศษกดติดตามพยุงฟาร์มครับถ้าครบ 100,000 การติดตาม
ครับ
ในพยุงฟาร์มผมจะจับฉลากวัวฟรีอีก3ตัว
ครับผม
ไปเบิ่งใน Facebook เลยครับ
ครับ เอาครับโปรว้าวๆครับใจแรกใจมีที่นี่ที่เดียวพี่น้องครับผมประกันดีเบอร์หนึ่ง
ครบ 100,000 คน
number one นะครับเนาะของภาคอีสานเราล่ะพี่น้องครับผมอยู่นี่นะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้กะ
แม่นครับ
มีแค่นี้ครับ
แม่นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ